โอ้โห ใช้ได้เลยเพื่อนๆ ตัวนี้ ได้ 178 แรงม้า ซึ่งในตัวพี่เขาที่เป็น FC เนี่ยเขาให้มา 173 แรงม้าสำหรับตัวเทอร์โบนะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบเหมือนกัน แต่แรงม้าจูนมาที่ 178 แรงม้า Honda Civic FE ราคาไม่ถึง 700,000 600,000 ไปปลายๆใครกำลังหาอยู่ครับ คันนี้ปี 2022 เป็นตัว 1.5 EL Turbo คันนี้ดูทางนี้เลยครับ QR Code Boy add ไลน์หาบอยครับ ได้ Civic FE ราคาไม่เกิน 700,000 ไปใช้งานกันเลย มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน โคมไฟหน้าครับ ของตัวนี้เป็นตัว EL ครับ ให้โคมไฟหน้ามาเป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ ไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านข้างตรงนี้ครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟหน้า แล้วก็กระจังหน้ากันชนด้านล่างครับ ได้ไฟตัดหมอกมา ดีไซน์ของตัวเขา ตัวนี้ถ้าไปจัดทรงนะ จัดแม็กสักชุดหนึ่งนะ สวยๆเลยท่านผู้ชม มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางกันครับ แม็กเนี่ย ตัวนี้เขาให้แม็กมาเป็นแม็กขอบ 16 ครับ เป็นแม็กอลลอย เป็นสี two-tone นะ two-tone จริงๆ มองก็จะเป็นสี two-tone ตรงนี้เป็นเทา metallic ตรงนี้เป็นสี zinc ยางนะครับ เป็นขนาดยางอยู่ที่ 21555 R16 ยางปี 2024 ครับท่านผู้ชมใช้ได้อีกยาวๆเลย มาที่กระจกมองข้างครับ ตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาแล้ว มือเปิดประตูเป็นสีเดียวของกับตัวรถเลยครับ ปุ่มสัมผัสเปิดล็อกปิดล็อก keyless ตัวนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ เปิดล็อกปิดล็อก เรามาดูโครงสร้างหลักแล้วก็แผงข้างประตูบ้าง วัสดุตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้เป็นพลาสติกครับ ที่เท้าแขนกับที่วางแขนตรงนี้เป็นหนังครับ ที่เท้าแขนเป็นหนังด้านข้างนี้เป็นหนัง ถ้าในตัวของตัว RS เนี่ย ตรงนี้จะมี ambient light นะ แต่ตรงนี้เป็นโฉม 1.5 EL เนี่ยไม่มีไฟ ambient light มาให้ แต่ก็ถือว่า แต่งเพิ่มได้ตัวนี้ มือเปิดประตูเป็นสี zinc ครับ แล้วก็ตรงนี้สวิตช์กระจกนะ ตัดกรอบด้วย zinc มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ตะเข็บเม็ดนะครับท่านผู้ชม รับประกันว่ารถที่บอยคัดมารีวิวแต่ละคันสวยมากๆนะครับตะเข็บเดิม body เดิมทุกจุด นี่ให้ดูทุกจุดเลยเพจตัวรถครับ นี่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ MRHFE เห็นไหมครับ ตัวนี้คำว่า FE เขาถึงเรียกว่า Civic FE เพราะเป็นรหัสของตัวถังเขาเองครับ มาชมประตูหลังด้านซ้ายกันครับ ที่ประตูหลัง ตัวพลาสติกตัวนี้ครับจะต่างกับประตูหน้าแล้วตัวหน้าเป็นสีดำ matte gloss ตัวนี้เป็นสีพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็ที่ด้านข้างตรงนี้ครับเป็นพลาสติก แต่ที่ตัวที่เท้าแขนเนี่ยเป็นหนัง มือเปิดเป็นสี zinc ครับ นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยๆเดิมๆครับ เติมน้ำมันอะไรได้บ้างมาดูกันท่านผู้ชม นี่ ในตระกูลเบนซินในประเทศทั้งหมดนะครับโซฮอล91โซฮอล95นี่ E20 E85 เติมได้หมดฉะนั้นเบนซินที่อยู่ในประเทศเราเติมได้หมดทุกทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าในตัวของโฉมก่อนหน้านี้ที่เป็นตัวเทอร์โบเนี่ยเขาเติม E85 ไม่ได้แต่ตัวนี้พัฒนามาแล้วใช้ E85 กับตัวเทอร์โบได้ด้วย ด้านหลังครับ ไฟเบรกเป็นเส้น LED ให้มาทั้งหมด3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3บนนี้ครับ ได้กล้องถอยมาท่านผู้ชม กันชนด้านล่างได้ไฟทับทิมมา ดูโครงสร้างหลักทาง ที่เก็บสัมภาระกันบ้าง ดูเม็ดอาร์คเลยครับนี่ เห็นไหมครับตัวยาแนวตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยสวยเลย มาดูน็อต นี่ท่านผู้ชม น็อตเดิมไม่เคยแกะเลย ไปดูรถมีใครเขาแหวกให้ดูแบบนี้บ้างเนี่ยของบอยแหวกให้ดูหมดเลยดูอีกฝั่งบ้างครับเนี่ย เม็ดอาร์คครับเนี่ยตัวสุดท้ายของมุมตูดครับเนี่ยเห็นไหมอยู่ครบ ดูน็อตครับ นี่ท่านผู้ชม แหวกให้ดูชัดๆว่ามันสวยงามจริงๆมาดูซุ้มครับนี่ดูยาแนวเดิมของซุ้ม นี่ครับของเดิมต้องเป็นแบบนี้นะ นี่ต้องเป็นแบบนี้เลยของโรงงานต้องเป็นแบบนี้ยางอะไหล่เครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบนี่ดูตัวเครื่องมือเขานี่ครับ ไม่มีคราบขี้เกลือเลยนี่เห็นไหมรถดูแลอย่างดีเลยสวยๆเลยเนี่ยสวยงามมาก ช่องเก็บสัมภาระใหญ่มากกระเป๋าเดินทางใบ size big เลย2ใบสบายๆถ้าใบกลางๆก็ 3-4 ใบใส่เข้าไปเลย ประตูหลังด้านขวามือครับ นี่ครับท่านผู้ชมตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยงามจริงๆ ประตูหน้าครับปุ่มตัวสัมผัส keyless เปิดล็อกปิดล็อกก็มีเช่นเดียวกัน แผงข้างประตู นี่ดีไซน์ก็มาสวยงามนะกระจกออโต้คู่หน้าฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเปิดล็อกปิดล็อกตัวพับกระจก นี่ครับโครงสร้างหลัก นี่เลย สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมคันนี้ body รอบคันสวยเลยปะ เดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องครับปะ มาครับมาชมหน้าห้องเครื่องกัน มาดูจุดแรกตำแหน่งแรกของที่ควรจะดูสำหรับรถเลยนะ น็อตฝากระโปรงครับ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลยน็อตแก้มครับ ตัวใน น็อตแก้มด้านข้างนี่ เดิมๆหมด คานไฟครับนี่ หม้อน้ำเดิม ทุกอย่างเดิมหมดนี่ เนี่ย ไล่ตามมาดูครับนี่คานไฟครับ น็อตแก้มครับ น็อตแก้มตัวใน แล้วก็น็อตฝากระโปรงครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆสวยงามมากตัว body หลักของรถดูเครื่องยนต์เลยครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ ขนาด 1,500 ซีซีเทอร์โบครับ ให้แรงม้ามาที่ 178 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ที่พัฒนาตัวแรงม้ามาจากตัวโฉมก่อนหน้านี้ครับจาก 173 เป็น 178 เครื่องยนต์สวยงามมาก ช่วงล่างทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัว body ทั้งคันถือว่าสวยงามมากครับ เดี๋ยวไปลองดูภายในห้องโดยสารนะครับว่าความสวยงามของห้องโดยสารจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับไป เข้าไปอยู่ภายในเจ้า FE คันนี้กันแล้วนะครับมีข้อสงสัยมากมายว่าระหว่างตัว 1.5 Turbo EL กับ ตัว RS มันต่างกันขนาดไหนหรือยังไงต้องใช้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นที่จะเป็น RS แล้วมันคุ้มมากขึ้นแค่ไหนหรือว่าค่าใช้จ่ายแค่นี้สำหรับตัว 1.5 EL ในโฉม FE ก็เพียงพอมาชมครับมา คอนโซลด้านบนครับตัวนี้วัสดุเป็นหนังครับดูคุณภาพของหนังเขาครับว่าโอ้สวยงามมากไม่มีรอยแดดเลียเลยครับคอนโซลตรงกลางนี้ครับ ตัวนี้ฐานเป็นสีดำ black gloss ครับ ช่องแอร์แบบรังผึ้งซึ่งเป็นดีไซน์ใหม่ของโฉม Civic เลยครับสวยงามมากครับ ด้านลงมาด้านล่างนี้เป็นลิ้นชักใส่ของก็มีชุดถุงของ Honda เขาตัวนี้เขาใส่ เกี่ยวกับ คู่มือการใช้งานนะครับในคู่มือการใช้งานแล้วก็พวกซองเอกสารนะครับ รายละเอียด ต่อมาที่เราจะดูกันที่มันแตกต่างกันเลยที่มองเห็นโดยสิ้นเชิงและมองเห็นชัดๆเลยครับตัวเบาะครับตัวลายเบาะครับนะครับถ้าเป็นในตัว RS เนี่ยตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นผ้าแล้วได้ก็จะเดินตะเข็บแต่ตรงเนี้ยเป็นเบาะหนังสีดำครับเป็นตัวปรับธรรมดาซึ่งใน RS ของเขาเป็นปรับไฟฟ้า ความจำเป็นตรงนี้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูว่าเราต้องใช้ฟังก์ชันนี้สำหรับการใช้งานรถหรือเปล่าซึ่งจะลด ระดับลงมาเป็นตัว EL ตรงนี้ก็น่าสนใจ ที่เท้าแขนครับเป็นหนังครับได้ช่องวางของมาเนี่ย ช่องเก็บของข้างในครับ แล้วก็ ที่วางแก้วได้มา2ตำแหน่งคอนโซลกลางคล้ายคลึงกันกับตัว RS เลยเบรก auto brake hold เบรกมือไฟฟ้าปุ่ม econ ครับแล้วก็step เกียร์ครับตรงนี้ตัว L ตัว S ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ที่วางของตรงนี้ครับซึ่งในตัว FE เขาเนี่ยถ้าบอยจำไม่ผิดจะมี Wireless Charger มาให้นะครับนะก็ต่างกับตรงนี้อีกจุดหนึ่งละแล้วก็ Power Outlet 12 โวลต์พอร์ต USB Air ครับ Air เป็นดิจิตอล auto ครับนะซึ่งในตัว EL ก็จะปรับ Air ได้ ฝั่งเดียวนะครับซึ่งแต่ในตัวท็อปที่เป็นตัว RS ของเขาเนี่ยก็จะได้เป็น Duo นะครับซึ่งตรงนี้ฟังก์ชันผมคิดว่ามันก็ EL ก็เพียงพอนะถือว่าน่าใช้อ่ะที่เอารถคันนี้มาแนะนำเพราะว่าบอกว่ามันน่าใช้ที่ว่าฟังก์ชันที่มัน สิ่งที่มันขาดหายไปมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าดีไซน์ของตัวรถเขาก็จะแตกต่างกันไป มาที่หน้าจอวิทยุครับ พอมาที่หน้าจอวิทยุปุ๊บเนี่ยซึ่งดีไซน์เขาก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะตัวนี้ก็เกี่ยวกับระบบเล่นอะไรได้บ้างเมนู นะครับก็มีพวกบลูทูธมีสมาร์ทโฟนมี connect ก็เกี่ยวกับการเชื่อมต่อ USB หรือว่าแล้วก็มัลติมีเดียครับมัลติมีเดียนี้เป็นเรดิโอแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ครับ มาถึงพวงมาลัยครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ครับนะ multifunction สิ่งที่หายไปจากตัว S คือเป็น paddle shift ที่หายไปนะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็น multifunction ฝั่งขวามือเป็น cruise control cruise control เนี่ยก็จะมีตัว ตั้งระยะนะครับ ในตัวนี้ได้เป็น adaptive ด้วยคือมันจะขึ้นตั้งระยะที่ตัวเรือนไมล์เนี่ยนะว่ากดตั้งระยะให้ท่านผู้ชมดูอยู่นะครับ เห็นไหมมีตั้ง4ระยะ แล้วก็เป็นการเตือนออกนอกเลน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาตรงนี้ครับ มาถึงตัวเรือนไมล์ครับ รถคันนี้วิ่งไป 62,045 กิโลครับ รถปี 2022 ก็วิ่งอยู่เฉลี่ยประมาณปีละประมาณ 30,000 อยู่ไม่เกินนี้ครับ รถปีวิ่งปีไม่เกิน 30,000 ก็ถือค่าเฉลี่ยกลางๆเลยนะครับ มาถึงด้านบนกันบ้าง ด้านบนบ้างมันแดดได้กระจกสองหน้ามาครับ พื้นของตัวหลังคาเนี่ยเป็นสีเทานะ สีเทาออกเบจนะครับนะ ฝั่งซ้ายมือก็ได้กระจกสองหน้ามา ไฟสองแผงที่ได้มา2ตำแหน่ง ถือว่าโอเคครับ ดีไซน์ออกมาได้สวยสวยงามมากจริงๆ ตัวเบาะเขาก็ฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันเป็นตัวปรับธรรมดานะ ก็ถือว่าน่าใช้ เดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนหลังครับ ว่าการนั่งมันจะสบายไหมสะดวกสบายอย่างไรไปชมครับไป ผู้โดยสารตอนที่2ครับบอยชอบ Civic อยู่หลักหนึ่งหรืออยู่จุดหนึ่งเลย ของดีไซน์ของตัวเบาะเขาคือองศาของเบาะตัวเนี้ย องศาพนักพิงครับกับตัวเบาะรองน่องเนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับคำนวณองศามาได้ดีเนี่ยเดินทางไกลๆไม่เมื่อยเลยนะ ไม่ได้หงายจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ตั้งชันจนเกินไป องศานี้ถือว่ากำลังสวยเลยตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ยสูง176 น้ำหนัก 102 กิโลกรัมนั่งตรงนี้ดู legroom นี่ท่านผู้ชมดู headroom เนี่ยไม่อึดอัดเลยสบายเลยครับ แล้วก็แอร์เนี่ยด้านหน้าเนี่ยอุณหภูมิความเย็นเนี่ยมาถึงด้านหลังเลย เหลือเฟือเลยครับหมอนรองศีรษะรองรับสำหรับผู้โดยสาร2ตำแหน่ง แต่ถ้านั่งกัน2คนก็นี่เลยกางที่เท้าแขนมา ได้ที่วางแก้วมา feel ดีครับ นั่งดีรู้สึกกระจก มองดูแล้วสบายตาครับ ไม่คับแคบไม่อึดอัดไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปทดลองขับกัน การขับขี่จะเป็นอย่างไร อัตราการเปลี่ยนเกียร์อัตราการเร่งเป็นอย่างไร ไปชมครับไป มาครับ เรามาทดลอง test drive เจ้า Civic FE คันนี้กัน มาดูช่องว่างของพวงมาลัยเลยครับ ปล่อยไหลเบาๆแล้วโยกซ้ายขวาครับ โยกแรงๆเลยเนี่ยเวลามาลองรถกับโยกแบบนี้เลยนะ ไม่มีเสียงเคาะแคกเลยครับ อ่ะลองกดจมคันเร่งนิดนึงระยะ100 เมตรนี่ โอ้โห ใช้ได้เลยเพื่อนๆ ตัวนี้ ได้ 178 แรงม้า ซึ่งในตัวพี่เขาที่เป็น FC เนี่ยเขาให้มา 173 แรงม้าสำหรับตัวเทอร์โบนะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบเหมือนกัน แต่แรงม้าจูนมาที่ 178 แรงม้า ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีครับ การขับขี่ดีมาก ใช้คำว่าดีมากเลย อ่ะเดี๋ยวมาลองช่วงระยะจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์แล้วก็อัตราเร่งกันดูบ้าง ครับ ทางตรงประมาณ 200 เมตรมา กดตรงคันเร่งเลยเนี่ย แล้วดูตอนเปลี่ยนเกียร์ เนี่ย เปลี่ยนเกียร์แบบ smooth มากท่านผู้ชม น่าใช้มากจริงแบบเร่งนี่ได้ดั่งใจเลยอ่ะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้หนึ่งคันเลยครับ ขับดีแบบนี้ไปขึ้นห้อยดูช่วงล่างกันครับ เดี๋ยวเอาขึ้นห้อยยกขึ้นเลยแล้วดูที่โช้คเชิร์กเป็นอย่างไรช่วงลงช่วงล่างเป็นอย่างไร ไปชมครับป่ะ มาครับเรามาชมใต้ท้องของเจ้า Civic FE Turbo คันนี้กัน ภายท่อออกคู่ครับนี่ท่อสวยๆอยู่เลยอ่ะดูโช้คครับ โช้คหลังฝั่งขวามือครับ สวยๆแห้งๆแบบนี้เลย ดูปีกนกนี่ marking color นี่นี่นี่ดู marking color นี่เห็นไหมครับสวยๆเลยครับนี่ครับ marking color ดูโช้คครับ โช้คหลังฝั่งซ้ายครับสวยๆเลย แผ่นซับใต้ท้องนะครับเดิมๆไม่มีรอยขูดขีดหรือรอยฉีกขาดเลยนะครับนี่สวยงามมาก แล้วก็มาดูโช้คหน้าฝั่งขวามือครับ ดูยางเพลาขับครับบูชยางดูบูชยางตัวไหนนี่ครับบูชยางคันชักเนี่ยไม้ตีกลองเนี่ย สวยๆเลย นี่ครับ โช้คหน้าฝั่งซ้ายมือครับ อ่ะดูยางเพลาขับครับเนี่ย ดูบูชยางแต่ละตัวครับ นิ่มๆเลยเนี่ยโอ้ช่วงล่างสวยมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับ ว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ Civic FE ราคาไม่เกิน 700,000 ไปฟังยอดผ่อนกันไป เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Civic คันนี้น่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านครับ คันนี้ครับ Honda Civic FE ปี 2022 เป็นตัว 1.5 EL Turbo ครับ ได้ชมรอบคันทั้งหมดแล้ว คิดว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่าน สนใจคันนี้ทางนี้เลยครับ QR Code Boy แอดไลน์ QR Code Boy ครับ แอดไลน์เข้ามาก่อนทักเข้ามาก่อนได้เป็นเจ้าของก่อนใครแน่นอนครับ มาครับท่านผู้ชมถึงช่วงสำคัญกันแล้วสำหรับเรื่องราคาพิเศษคันนี้ที่เปิดหัวคลิปไว้ว่า Civic ราคาไม่เกิน 700,000 คันนี้นะครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง 698,000 บาทเท่านั้นครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,700 บาท ได้เป็นเจ้าของคันนี้ 11,700 บาท โอ้โห สุดคุ้มเลยจริง ๆ นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยากได้แอดไลน์ตาม QR Code ไปตรงนี้เลยนะ รีบทักไลน์เข้ามาครับ ได้เป็นเจ้าของก่อนใครครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.